ช่วง United Way สนับสนุนโดย คิดได้เกินคาด ไปได้เกินใคร Think XL All New Suzuki XL7 สวัสดีครับ มาพบกับช่วงใหม่ของช่องดูบอลกับแนทนั่นคือช่วง United Way ถนนสายเดียวของสโมสร กว่าจะมาถึงตอนนี้เราต้องผ่านอะไรมาบ้าง มาร่วมเก็บเกี่ยวแล้วค้นพบเรื่องราวที่เราไม่เคยรู้ของสโมสรที่เรารัก ใครชอบช่วงนี้ยังไงฝากแชร์หรือคอมเมนต์ติชมได้นะครับ เช่นเคยครับ ก่อนที่ท่านจะรับชมคลิปนี้ ผมมีไลน์แอดส่วนตัวแล้วนะครับ แอดไปได้ที่ @นัทดูบอลได้เลย อย่าลืมแอดก่อนด้านหน้านะครับ ขอบคุณครับ ท่ามกลางเสียงวิจารณ์ของแฟนบอลบางกลุ่มครับ บางท่านวิจารณ์เพื่อหวังให้ทีมดีขึ้น หรือบางทีกลายเป็นคำว่าไม่เชื่อมือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยุค 2020 ถึง 2021 ก็ยังเดินต่อไปทีละก้าวแบบเงียบๆครับ แม้กระทั่งบนตารางคะแนนเวลานี้ เต็งแชมป์ก็ยังเป็นลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ซิตี้ แม้ว่าอันดับและสถานการณ์ในตารางครับอาจทำให้เราคิดกันไปไกลหรือว่าหวังได้มากขึ้นนะครับ ผมอยากพาย้อนกลับไปในสิ่งที่โอเลกุนาโซชาพูดตอนที่เข้ารับตำแหน่งผู้จัดการทีมชั่วคราวในเวลานั้นครับเมื่อเดือนธันวาคมปี 2018 ถ้าทุกคนจำได้นะครับ สิ่งที่โซชาต้องการในวันแรกจากทีมมี 3 อย่างครับ 1. เล่นฟุตบอลเกมรุกที่รวดเร็วพุ่งไปข้างหน้า 2. ต้องการให้ทุกคนทำงานหนักอย่างถ่อมตนเพื่อสโมสรอยู่เสมอ และ 3. ต้องการให้ทุกคนซ้อมหนักขึ้นครับ ทุกสิ่งต้องการเวลาครับนักฟุตบอลยังไม่สามารถทำสิ่งที่โซชาต้องการได้ทั้งหมดในเวลานั้น นักเตะยูไนเต็ดเมื่อปี 2018 ทุกคนก็ยังไม่ได้มี character ที่โซชาคาดหวังได้ในเวลานั้นเช่นกันครับ แนวทางของโซชาเดินตามตำราของเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันซึ่งก็ไม่ได้บอกว่าจะเก่งหรือว่ายิ่งใหญ่เหมือนกับเซอร์อเล็กซ์นะครับ แค่พยายามจะทำให้เหมือนกัน นั่นก็คือใช้จิตวิทยานำฟุตบอลก่อนครับ โซชานำโค้ชสมัยเซอร์อเล็กซ์อย่างไมค์ฟีแลนคอยดูแลภาพรวมของการฝึกซ้อมทุกอย่าง เปรียบเสมือนการมีเซอร์อเล็กซ์อยู่ในทีมเสมอครับ โซชายังเก็บไมเคิลคาริกเป็นหนึ่งในโค้ชคนสำคัญเอาไว้ เพราะคาริกรู้ดีว่าเซอร์อเล็กซ์ต้องการให้กองกลางของทีมเล่นแบบใด และรู้ว่าการเป็นสุดยอดกองกลางของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องทำอย่างไร โซชาเก็บนักเตะอย่างเนมันยามาติชและควนมาต้าไว้ แม้จะเริ่มมีอายุ เพราะ2คนนี้แม้จะไม่เคยเป็นสมาชิกในยุคเซอร์อเล็กซ์แต่พวกเขาทั้งคู่เป็นแบบอย่างที่ดี และคอยช่วยให้นักเตะใหม่ และนักเตะเยาวชนได้มีที่พึ่งได้ปรับตัว ได้เพิ่มความมั่นใจแดเนียลเจมส์จะปรับตัวได้ยากมากถ้าไม่มีควนมาต้าในทีม ส่วนป็อกบาอาจจะไม่รู้สึกสนุกในห้องแต่งตัวเลยถ้าไม่มีมาติช แม้แฮร์รี่แม็กไกวร์จะไม่ได้มีความโดดเด่นในเรื่องบุคลิกความเป็นผู้นำอย่างชัดเจน แต่แม็กไกวร์ก็มีความตั้งใจสุขุม และปิดทองหลังพระอยู่เสมอ เขาคือหนึ่งในนักเตะที่โหม่งสกัดลูกกลางอากาศได้ดีที่สุดในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ และออกบอลยาวให้มาคัส แรชฟอร์ดไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้ง และในช่วงเบรกโควิด -19 ที่พักไปในช่วงปีที่แล้ว ก็เป็นแม็กควายที่คอยโทรศัพท์ตามเพื่อนให้ซ้อม และคอยดูแลร่างกายให้ดีอยู่เสมอ แฮร์รี่ผ่านช่วงเวลาอันเลวร้ายที่กรีซไปได้ด้วยความเข้มแข็ง อย่าลืมว่าเขาโดนขู่เอาอาชีพนักฟุตบอลเป็นเดิมพันในเวลานั้นนะครับ แต่เขาก็ยังคงลงสนามทุกนัดทำในสิ่งที่เขารัก และคอยยืนหยัดสู้แทบทุกเกม เล่นดีบ้าง เล่นแย่บ้าง แต่เขาก็ไม่เคยหนีแฟนผีไปไหน เขาจะเป็นผู้นำหลังบ้านที่ทุกคนยอมรับครับ แน่นอนเช่นกันว่าผู้นำหน้าบ้านอย่างบรูโน่ เฟอร์นันเดสคือสิ่งที่ผู้จัดการทีมทุกคนต้องการ ไม่ว่าจะเถียงกันว่าเขาแบกทีมหรือไม่ แต่ว่าในยุคเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันยูไนเต็ดมีนักเตะศูนย์รวมจิตใจของทีมมาทุกยุคทุกสมัยครับ ทั้งเอริก คันโตนา คริสเตียโน โรนัลโด และเวน รูนี่ นักเตะที่เกลียดความพ่ายแพ้ นักเตะที่พร้อมสู้กับทุกสิ่งทุกอย่าง นักเตะที่ถ้าเวลายังไม่หมด เขาจะขอวิ่งเพื่อทีมสุดชีวิต อย่างน้อยที่สุดครับก็ถือว่าโซชาเลือกซื้อนักเตะที่สำคัญที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเข้ามาได้ ผมยังยืนยันนะครับว่าแท็กติกที่โซชาใส่ลงไปในแต่ละเกม เกิดจากการวางแผน ผมคงไม่ได้เรียกร้องเครดิตให้กับโซชานะครับ แต่การมาสรุปว่าผู้จัดการทีมไม่มีส่วนกับการเล่นของบรูโน่ในแต่ละเกมเลย เป็นเรื่องที่โหดร้ายเกินไป แต่ว่าอย่างน้อยครับ เมื่อทุกคนในทีมที่วิ่งหน้าตั้งในสนามอย่างเหน็ดเหนื่อยแหงนหน้าขึ้นมา เขาก็จะยังเจอบรูโน่ เฟอร์นันเดสที่ยังคงเรียกบอลอยู่ บรูโน่ที่ยังคงตบไหล่เพื่อนๆให้สู้ บรูโน่ที่แม้จะเจ็บ แต่ก็ยังคงฝืนเล่นฝืนออกบอลด้วยขาที่หมดแรงเพื่อทีม บรูโน่คือศูนย์รวมพลังกายและใจให้กับทีมมากกว่าครับ เมื่อทุกคนหมดสมาธิ เมื่อทุกคนท้อ ทุกคนจะหันมามองบรูโน่และไม่ยอมจำนนต่อความล้มเหลวเช่นกัน บรูโน่ไม่ได้แบกแค่การเล่นฟุตบอลในสนามนะครับ แต่แบกเอาไว้ซึ่งพลังใจที่ให้เพื่อนๆทุกคนหยิบไปใช้ได้ด้วยครับ สิ่งที่โซชายังทำไม่สำเร็จก็มีนะครับ เขายังไม่สามารถทำให้กองหน้ายูไนเต็ดจบสกอร์ได้อย่างเฉียบคมเหมือนกับเขาในอดีต อองโตนี่ มาเซียและมาคัส แรชฟอร์ดยังขาดความแน่นอนในพื้นที่สุดท้าย ส่วนเมสัน กรีนวูดแม้จะยิงได้คม แต่ก็ยังขาดความดุดันและความน่าเกรงขาม เช่นเดียวกับลูกโหม่งที่ยังทำได้ไม่ดีนักครับ นักเตะประสบการณ์สูงถูกดึงเข้ามาในยุคเซอร์อเล็กซ์หลายต่อหลายคนไล่ตั้งแต่โรลองบลอง เฮนริก ลาสัน หรือแม้แต่ยุคของโจเซ่ มูรินโญ่อย่างสลาตัน อิบราฮิโมวิช นี่คืออีกหนึ่งวิธีในการพัฒนาเด็กๆในทีมให้โตขึ้น โดยที่โค้ชไม่ต้องทำหน้าที่ลงไปจ้ำจี้จ้ำไชรายละเอียดในสนามเอง ซึ่งในเวลานี้ครับก็คือเอดินสัน คาวานี่ ทุกอย่างก็อยู่ที่ความใฝ่ดีของเด็กๆครับว่าเมื่อพวกเขาเห็นรุ่นพี่ที่เป็นนักเตะระดับโลกปฏิบัติตัว หรือว่าคายเทคนิคที่เขาไม่เคยบอกที่ไหนในสนามซ้อม พวกเขาจะพัฒนาตัวเองไปตามรุ่นพี่คนนั้นได้ดีแค่ไหน สำหรับเรื่องคุณภาพในหมู่ดาวยิงครับโซชายังทำไม่สำเร็จแต่ก็ถือว่าไปในทิศทางที่ดีขึ้นครับแรชฟอร์ดที่หลายคนบอกว่ามีบุคลิกลักษณะเหมือนคริสเตียโนโรนัลโดดูโตขึ้น เด็ดเดี่ยวมากขึ้น ขาดแค่ความเด็ดขาด ส่วนมาเซียลครับยังคงได้รับโอกาสอยู่ แต่ก็ต้องยอมรับว่าเหลือไม่มากครับ ยังมีนักเตะยูไนเต็ดอีกหลายคนครับที่พัฒนาตัวเองขึ้นมาในยุคของโซชา ซึ่งทั้งหมดแล้วก็ล้วนแต่มาจากการทำงานหนักกว่าคนอื่น ทั้งเฟร็ดครับที่เรียนภาษาอังกฤษ อัพโปรตีนในร่างกาย ซ้อมกับคาริกทุกวันครับ หรือแม้แต่สกอตแม็กโทมิเนที่โซชายืนยันกับปากว่า นี่คือคนที่คลั่งเรื่องการซ้อมเชิงฟิตเนสมากที่สุดในทีมครับ โซชาไม่ได้จ้ำจี้จ้ำไชนักเตะทุกคนให้ทำงานหนักนะครับ แต่เขาแค่พูดเสมอครับว่ายูไนเต็ดต้องการนักเตะแบบนี้ ใครไม่ใช่ก็ต้องออกไป ถ้าทุกคนครับจึงทำงานหนักมากเพื่อพัฒนาตัวเองครับ ในเรื่องของวิธีและแนวทางการเล่นยูไนเต็ดไม่ได้มีสไตล์ฟุตบอลที่สวยงามเหมือนเป๊ปกวาร์ดิโอลาหรือว่าแนวทางเชิงแท็กติกที่ชัดเจนแบบเยอร์เกนคล็อปแต่ว่ายูไนเต็ดก็เริ่มมีวิธีการเล่นของตัวเองครับ ซึ่งในเวลานี้ต้องยอมรับว่าทีมยังต้องการปักศูนย์กลางไว้ที่บรูโน่เพราะว่าระบบ 4-2-3-1 นั้นกองกลางตัวรุกหรือ number 10 สำคัญมากในการขึ้นเกมครับ ผมย้ำอีกครั้งนะครับว่าสาเหตุที่เรายังใช้ 4-3-3 และบุกให้มันเหมือนลิเวอร์พูลหรือว่าแมนซิตี้ไม่ได้ เพราะเรายังขาดกองกลางตัวรับที่ทำหน้าที่ได้เหมือนกับฟาบินโย เอ็งโกโลกองเต้ หรือเฟร์นันดินโยในช่วง peak time ส่วนการขาดตัวริมเส้นฝั่งขวาธรรมชาติคืออีกหนึ่งปัจจัยสำคัญครับลิเวอร์พูลมีโมฮัมเหม็ดซาลาห์แมนซิตี้มีริยาดมาเรส การมีริมเส้นขวาที่ยืนชิดเส้นจะช่วยถ่างเกมรับคู่ต่อสู้ และทำให้การวางข้ามฟากเปลี่ยนแกนหรือว่า switching เพื่อทำลายเกมรับคู่ต่อสู้มีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ นี่คือแผนการสร้างทีมระยะยาว ซึ่งมันจะลงตัวขึ้น และบรูโน่ก็จะไม่ต้องแบกทีมมากเท่านี้ และผมย้ำอีกครั้งนะครับว่าต่อให้ผู้จัดการทีมคนใหม่เข้ามา พวกเขาต้องซื้อนักเตะในตำแหน่งที่ขาดไม่ว่าจะเป็นกองกลางตัวรับ หรือว่าปีกขวาเข้ามา เพื่อเพิ่มสมดุลให้กับทีมครับ บางเกมยูไนเต็ดเล่นด้วยสไตล์โจมตีเร็วที่ตัวเองถนัดได้ครับ ส่วนใหญ่การโจมตีเร็วจะเริ่มจากแดนคู่ต่อสู้ ซึ่งเราเรียกมันว่า quick transition ซึ่ง quick transition ทำให้ยูไนเต็ดล้มทีมเปิดหน้าแรกอย่างลีดส์ยูไนเต็ดได้อย่างราบคาบ แล้วก็ทำให้แมนซิตี้ของเป๊ปกวาร์ดิโอลาถึงกับไม่กล้าเปิดแลกในแมนเชสเตอร์ดาร์บี้นัดล่าสุด แล้วก็ต้องเล่นอย่างระมัดระวังครับ แต่บางเกมครับ เมื่อเจอกับทีมรับลึก เราก็ต้องพยายามหาวิธีโจมตีอย่างอดทน และสาเหตุที่บรูโน่และแรชฟอร์ดต้องเหนื่อยทุกเกมก็เพราะ 2 คนนี้มีคุณสมบัติในการปลดล็อกหรือ break the deadlock ยิงประตูใส่คู่ต่อสู้ที่รับต่ำอย่างอดทนได้ ส่วนหนึ่งก็คือหัวจิตหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ของทั้งคู่ครับยูไนเต็ดยังมีวิธีการเล่นในพื้นที่แคบครับทำชิ่ง 1-2 หรือบางทีมีตัวที่ 3 สลับขึ้นไปหรือที่เรียกว่า third man running สิ่งเหล่านี้ครับเป็นจินตนาการของนักเตะเองบวกกับการวางรูปแบบคร่าวๆในสนามซ้อม โซชาเคยสัมภาษณ์เรื่องนี้ไปแล้วใน High Performance Podcast ว่าทีมของเขาจะต้องมีแนวทางการทำเกมรุกที่เร็ว ใช้ความคิดสร้างสรรค์แต่ก็ต้องมีแบบแผนตีกรอบไว้เช่นกันครับ เราจะเห็นได้จากการสลับตำแหน่งในแผนเกมรุกระหว่าง 3 ตัวบน ซึ่งสิ่งเหล่านี้ต้องซ้อมกันตลอดว่าจังหวะไหนควรสลับ และเมื่อสลับใครจะสอดเข้ามาอยู่ตรงนั้นแทน หรือแม้แต่ไม่มีปีกขวาครับ แต่ว่าโซชาก็แก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้าในบางเกม ด้วยการขยับให้บรูโน่ เฟร์นันเดสไปช่วยแรชฟอร์ดโจมตีทางซ้าย หรือขวา และขยับใช้มาซิยาลหรือมาต้ามาเล่นเป็นกลางรุกแทนบรูโน่ ซึ่งเลยทำให้ยูไนเต็ดมี double playmaker หรือว่ากลางรุก 2 คนลงสนามในหลายเกม ยากต่อการที่คู่ต่อสู้จะคาดเดาและจับทางครับ และการมีความยืดหยุ่นในแผนการเล่นนะครับก็ยังทำให้นักเตะทุกคนสนุกไปกับการไม่ถูกตีกรอบ ทุกคนเล่นฟุตบอลในแนวทางของตัวเอง สิ่งที่ทีมโค้ชต้องการเพียงเดียวก็คือเก็บผลการแข่งขันมาให้ได้ครับ แน่นอนครับ ถ้าใครฟังมาถึงตรงนี้ก็อาจจะคิดว่าผมชมอย่างเดียวนะครับ ไม่ครับ ผมย้ำอีกครั้งว่า นอกจากปัญหาเรื่องความคมของบรรดากองหน้าแล้วยูไนเต็ดยังมีปัญหาเรื่องการสื่อสารในเกมรับไม่ว่าจะเป็นการป้องกันลูกครอส และการให้เสียงเพื่อนเมื่อเพื่อนหลุดตำแหน่ง ซึ่งตรงนี้โซชาก็ต้องไปปรับแก้ให้ได้ครับ หรือแม้ตัวของโซชาเองครับก็วางแผนผิดพลาดในบางเกมครับ เช่นนัดพบอาร์เบไลป์ซิกที่จัดกองหลังไป 5 คน แล้วก็ไปเข้าล็อกแผนของยูเลียนนาเกลส์มันเต็มๆครับยูไนเต็ดจะมีแง่มุมที่พัฒนาขึ้น แล้วก็แง่มุมที่เราต้องไปปรับแก้กันต่อ แต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดครับ สิ่งที่ทำให้ผมยังเชียร์ยูไนเต็ดอยู่อย่างสนุกตลอดมาครับ คือพวกเราไม่ใช่ทีมที่ perfect นั่นเองครับ ตลอดเวลาหลายสิบปีในประวัติศาสตร์ของสโมสรครับไม่ว่าจะเป็นความสำเร็จที่เกิดขึ้น ทุกคนต่างเหนื่อยยากในการสร้างมันขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นเซอร์แมตต์บัสบี้กับจิมมี่เมอร์ฟี่ที่ใช้เวลาเป็น 10 ปีสร้างทีมจากเหตุการณ์เครื่องบินตกจนคว้าแชมป์ยูโรเปียนคัพครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของสโมสรครับ เซอร์อเล็กใช้เวลาหลายปีในการเสก trophy แรกให้กับทีม ป๋าต้องเหนื่อยมากกับการล้างนักเตะที่ไม่ใช่ นั่นคือพวกติดสุราออกจากทีมไป กว่าจะมาเจอกระดูกสันหลังทีมทั้งสตีฟบรูซ แกรี่พาลิสเตอร์ รอยคีน แล้วก็มาเจอบรูโน่แห่งยุค 90 อย่างเอริกคันโตนา แม้กระทั่ง Class of 92 ก็ไม่ได้ขึ้นมาแล้วเก่งเลยนะครับ ทุกคนต่างต้องพัฒนาตัวเองจนได้รับการยอมรับจากพี่ๆในห้องแต่งตัว แม้กระทั่งปีที่ยูไนเต็ดคว้าทริปเปิลแชมป์นะครับ เราก็ผ่านหลายเกมมาได้อย่างทุลักทุเล มันไม่ใช่ชนะที่ขาดลอยทุกนัดครับ แต่บางเกมใช้ใจสู้ล้วนๆครับ นักเตะผลัดใบไปสิ่งที่ขาดตอนหลังเซอร์อเล็กซ์อำลาทีมนั่นคือจิตวิทยาครับ โซชาอาจจะเป็นโค้ชที่หลายคนมองว่ายังมือไม่ถึง ซึ่งหลายคนอาจจะไม่เคยจินตนาการว่าเขาจะพาทีมคว้าแชมป์ได้นะครับ แต่ว่าหัวใจของการทำสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคือสิ่งที่โซชาเอากลับมา ยูไนเต็ดไม่เคยต้องการสุดยอดโค้ชสมองแท็กติกแพรวๆซับซ้อนเลิศล้ำนะครับ แต่ยูไนเต็ดต้องการโค้ชที่ทำให้นักเตะทุกคนทำงานหนักที่สุด และสวมหัวใจของบรรพบุรุษลงไปเล่นเพื่อทีมอีกครั้งครับ นี่แหละครับคือเหตุผลที่ทำให้ผมและแฟนบอลอีกหลายท่านเลือกเชียร์ทีมนี้ เราไม่ได้เชียร์เพราะเก่งประสบความสำเร็จคว้าแชมป์มานับไม่ถ้วน แต่เราหลงรักในสิ่งที่แรชฟอร์ดทำในเกมกับวูฟแฮมตันและที่เอริกบายี่ทำในเกมกับแอสตันวิลล่าถ้าเสียงนกหวีดหมดเวลายังไม่ดังขึ้นครับ เราต้องเอาชัยชนะมาให้ได้เพื่อนๆและผู้แฟนๆทุกคน ถามว่าจุดหมายของทีมคืออะไรครับ ผมต้องย้อนกลับไปยังจุดเริ่มต้นของคลิปนี้ แน่นอนครับยูไนเต็ดยังมีอีกหลายอย่างที่ต้องแก้เรายังไม่ใช่ทีมที่ perfect ครับ ไม่ต้องเอาเราไปวางเป็นเต็งแชมป์สำหรับผมครับจุดหมายของยูไนเต็ดคือการมีทีมที่มีความสมดุลมากขึ้นเล่นฟุตบอลเกมรับและเกมรุกด้วยคุณภาพที่ดีขึ้น และเรียนรู้ที่จะเก็บผลการแข่งขันได้อย่างต่อเนื่อง กับการมองข้ามยูไนเต็ดในฐานะเต็งแชมป์ดีแล้วครับคำว่าม้ามืดนั้นไม่ได้หมายความว่าจะต้องมองถึงการไปลุ้นแชมป์ผมหมายถึงการค่อยๆทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดอย่างเงียบๆครับ ปี 1999 ยูไนเต็ดก็ไม่ได้เป็นเต็งแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ จุดหมายของผมครับคือการได้ดูทีมรักอย่างมีความสุข และตื้นตันใจที่พวกเขาได้สู้เต็มที่เพื่อทีม จุดหมายของทีมคือการสร้างความเชื่อมั่นพวกเขาทำได้ พวกเขาสามารถเก็บชนะอย่างต่อเนื่องได้ พวกเขาพยายามผลักดันตัวเองขึ้นไปเกาะกลุ่มนำได้ หรือถ้าพวกเขาคว้าแชมป์สักรายการได้เราก็ไม่จำเป็นต้องเป็นพรีเมียร์ลีกนะครับ ก็อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญ มักจะมีคำถามว่ามีใครบ้างที่เชียร์ทีมและไม่หวังเห็นทีมประสบความสำเร็จคว้าแชมป์ มีคำพูดมากมายว่านักเตะยูไนเต็ดชุดนี้ไม่ได้แย่เลย คุณภาพต้องแชมป์เท่านั้น แต่มองให้ดีๆนะครับ เราแค่มีทีมที่เตรียมพร้อมไปถึงจุดนั้นได้ แต่ยังไม่พร้อม 100% ครับ ผมมีความสุขกับการได้เห็นทีมชุดนี้เติบโตครับ ทีมของเราสร้างความสำเร็จขึ้นมาอย่างอดทน นี่คือขนบของสโมสรมาโดยตลอด ถ้าทีมได้แชมป์ผมไม่ได้มีความสุขเพราะตัวเองต้องการมันนะครับ แต่มีความสุขเพราะได้เห็นนักเตะที่เราเอาใจช่วยมาทุกนัด ได้ถึงจุดหมายแห่งความพยายามครับ หลังจากที่พวกเขาบากบั่นมุ่งมั่นกันมาตลอด จุดหมายของผมครับคือการได้เห็นนักเตะในทีมรู้ถึงความหมายของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดว่าพวกเราไม่เคยเป็นสโมสรต้องดีที่สุดเสมอ แต่แก่นแท้ของความหมายของสโมสรคือต้องสู้ร่วมกัน ไม่ต้องชนะครับ แต่ขอให้สู้เต็มที่ผมก็ภูมิใจแล้วครับ ณ จุดที่เขียนคือสถานการณ์ที่เราทำแต้มเท่าลิเวอร์พูลจ่าฝูงได้แล้ว แต่อย่าเพิ่งมองไปถึงแชมป์นะครับ ถ้าเราเอาชนะใจตัวเองและผ่านทุกเกมยากไปได้ นี่แหละครับ คือจุดหมายของผม จุดหมายที่ได้เห็นทีมชุดนี้ของโซชาเติบใหญ่มากขึ้นกว่าเดิม และเราจะสนุกกับการได้เห็นทีมชุดนี้แผ่กิ่งก้านใบต่อไป โดยที่พวกเราแฟนบอลทุกคนคอยเป็นกำลังใจไปพร้อมกันครับ เราไม่ใช่ทีมที่ดีที่สุด แต่เราจะเป็นทีมที่พยายามมากที่สุด นี่แหละครับแก่นแท้ที่โอเล่กุนนาโซชาพยายามจะบอกตัวเขาเอง ที่ยังไม่เก่งแต่ก็กำลังพัฒนา และนักเตะในทีมทุกคนตั้งแต่วันแรกที่เขาเข้ามาทำงานจนถึงวันนี้ครับ ดูบอลกับแนทมีไลน์ส่วนตัวแล้วนะครับ แอดมาได้ที่ @แนทดูบอลได้เลยนะครับ อย่าลืมแอดก่อนหน้าด้วยนะครับ สามัคคีคือพลัง สู้ด้วยความหวังเพื่ออนาคตที่เปล่งปลั่งของกองทัพปีศาจแดง เพราะพวกเราคือครอบครัวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ
Suzuki Way of Life.